คือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีปัจจุบันที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเร็วมาก ซึ่งเราก็รับทราบอยู่แล้วทุกวันนี้เนี่ยการแข่งขันเนี่ยต้องใช้เทคโนโลยีโดยเฉพาะตัวอย่างเช่นเรามี AI เข้ามาที่เกิดขึ้นเร็วมากทำให้มีการแข่งขันเนี่ยที่สูงขึ้นนะโดยเฉพาะด้านของต้นทุนการผลิต ด้านของคุณภาพสินค้า ด้านของการส่งมอบที่ต้องเร็วขึ้น อันนี้เป็นปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันที่สูงขึ้นในปัจจุบันหนึ่งก็คือต้องรับทราบก่อนเลยว่าการแข่งขันเนี่ยมันจะสูงขึ้น โดยเฉพาะเรื่องที่คู่แข่งมีการพัฒนาที่เร็วขึ้น 2 ก็คือว่าผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องทำการเริ่มประเมินภายในละว่าการที่เราทำงานอยู่ปัจจุบันเนี่ยกระบวนการของเราเป็นยังไงบ้าง สามารถที่จะปรับเปลี่ยนกับการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆให้ได้รวดเร็ว เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้หรือไม่ ตัวอย่างเช่นลูกค้าต้องการลดต้นทุนลง 3% หรือต้องการคุณภาพที่สูงขึ้นหรือต้องการการส่งมอบที่เร็วขึ้น พวกนี้ผู้ประกอบการต้องเริ่มทำการประเมินละว่าจะมีการปรับกระบวนการภายในอย่างไร Solution ที่เราช่วยเหลือลูกค้าเนาะมันจะเป็นลักษณะของระบบ Cloud-based ERP ซึ่งก็จะมีระบบการจัดการโดยเฉพาะส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยทั้งขบวนการเลยตั้งแต่ขบวนการแรกกระบวนการขายกระบวนการซื้อกระบวน supply chain นะกระบวนการวางแผนการผลิตการผลิตคุณภาพต่างๆก็พวกนี้จะมาช่วยจัดการโดยเฉพาะที่เราจะต้องนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาใช้เพื่อลดขั้นตอนการผลิตเพื่อที่จะลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มคุณภาพของสินค้าและลดขบวนการการส่งมอบให้เร็วขึ้น Solution เราเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มนะคือมันเป็นส่วนของ Cloud-based ERP ที่มีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับการผลิตตอบโจทย์ธุรกิจการผลิตโดยเฉพาะเช่นการวางแผนการผลิตการผลิตการควบคุมคุณภาพแต่เราไม่ได้มาเฉพาะโซลูชันที่เป็น ERP มาพร้อมระบบที่เป็นเทคโนโลยีแพลตฟอร์มที่มาพร้อมกับตัวอย่างเช่นที่เป็น workflow นะฮะพวก document management พวก dashboard analytics ที่ใช้ช่วยในการวิเคราะห์ แล้วก็มาพร้อมกับระบบ AI ที่เป็นยุคสมัยใหม่ ยิ่งปัจจุบันนี้ก็จะมี generative AI เข้ามาพ่วง ซึ่งโซลูชันพวกนี้จะมาช่วยลดขั้นตอนการทำงานในส่วนของอุตสาหกรรมการผลิตแล้วก็สามารถจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะหาข้อมูลได้เร็วขึ้นโดยเฉพาะระบบการจัดการข้อมูลที่เป็น Analytics แล้วก็ยังมีส่วนของ AI ที่จะมาช่วยลดให้เราสามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้นเร็วกว่าเมื่อก่อนที่เราต้องไปค้นหาข้อมูลเองนะอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มทั้งหมดที่จะช่วยตอบโจทย์ลูกค้า ก็อยากจะเรียนเชิญผู้ประกอบการนะฮะเข้ามาดูตัวอย่างวิธีการทำงานที่บูธ IIoT 2 นะฮะก็คือว่าเราจะแสดงให้เห็นภาพในส่วนของเรื่องระบบการทำงานด้วยระบบ Cloud Based ERP พร้อมกับระบบพวก Automation ที่ท่านอาจจะยังคิดไม่ถึงว่ามันสามารถจะช่วยลดขั้นตอนให้ พร้อมกับส่วนของ AI ที่จะสามารถช่วยตอบโจทย์ของท่านได้รวดเร็วกว่าเดิมที่เคยค้นหาข้อมูลอยู่ ก็เรียนเชิญนะครับที่บูธ IIoT 2 ครับผม